นี่ก็เป็นตอนเช้านะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บเห็ดกันนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ที่ถ่ายลงเมื่อวันก่อนที่ไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็เริ่มออกมาประปรายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บกัน เก็บไว้ใช้กะละมัง มืดมากเลย มองไม่เห็นนะเนี่ย ก็จะพอมีมั่งนะครับ แต่ว่าต้องเก็บแต่เช้านะ ก็จะมืดๆหน่อยแบบนี้นะครับผม เก็บแล้วก็โยกนะครับ โยกซ้ายขวาแล้วก็ดึง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็ต้องเขี่ยหน้าก้อนนี้ออกนะครับ ที่เศษๆออก ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ เขี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเขี่ยนะครับผม นี่ครับ ช่อใหญ่ๆ เก็บก็ยกซ้ายยกขวาขึ้นลง แล้วก็ดึงครับ นี่ ดอกใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวหน้าก้อนนี้ต้องมาเขี่ยออกนะครับ เอาช้อน หางช้อนเขี่ยออก อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าที่สอง แต่ว่ายังก็ออกไม่พร้อมกันนะครับ นี่ที่ออกทีหลังก็จะเล็กๆนี่ อันนี้ก็เย็นๆนะครับ เก็บได้ เนี่ยครับ เย็นๆเก็บได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ออกเล็กๆเนี่ย อันนี้พรุ่งนี้นะครับผม ก็จะทยอยออกครับ ด้านนี้เป็นอีกแถบหนึ่ง อันนี้ลงก่อน ก็พอมีให้เราเก็บบ้างแล้ว อันนี้เก็บไปแล้วได้ วันก่อนลงคลิปไปที่เราได้ 2,000 เนี่ย นี่ก็เริ่มออกมา เราก็เก็บไปรวมกันเลยครับ อันนี้โตเกินไปนะ ต้องไม่ได้มาดูตอนคืน นี่ เห็ด กลับมาเคลียร์นะก่อนนะครับผม <coughs> นี่ก็เริ่มออก ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้านะ นี่ก็ใหญ่ๆ นิด นี่ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้มืดหน่อยนะครับผม เก็บตอนเช้านะ นี่ครับ ต้องเปิดแฟลช นี่ช่อใหญ่ๆ เลยครับผม เก็บก็ต้องโยกๆ ครับผม นี่มีแมลงหวี่ขนาดฉีดทุกวันนะ นี่ครับผม เก็บใส่กะละมังไว้ แล้วก็ไปตัดขาที่มันติดขี้เลื่อยแบบนี้ออกนะครับ แล้วก็แพ็คใส่ถุงส่งแม่ค้านะครับผม อันนี้เก็บได้นะ ถ้ามันขาดติดคอขวดอยู่เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ เราต้องเอาช้อนเขี่ยออกนะครับ เดี๋ยวมันเน่า วันนี้ก็ได้นิดหน่อยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าเก็บเห็ดตอนเช้า นี่ครับ จะออกมาใหญ่ๆ ปานนี้เลยเนี่ย ดู อันนี้ก็พอได้แล้ว นี่ครับ เริ่มออกแล้วนะครับผม เห็ดนางฟ้าภูฐานนะ ยังดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เนี่ย เศษอย่างเงี้ยต้องเคลียร์ออกนะครับ มันเน่าคาปากถุงนะ นี่ครับ ใหญ่ๆ เลย อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้นะ นี่ก็บ่ายๆ นี่เป็นหน้าที่ 2 นะ ของ 500 ก้อน นี่ก็ประมาณ 1 โล แมลงหวี่บินเห็นเลยไหม เนี่ยครับ นี่ต้องมาเคลียร์ออกนะครับ ทางนี้ก็มีเหมือนกัน ปะปาย นี่อีกช่อหนึ่ง นี่กะละมังเนี่ย น่าจะได้ประมาณกิโลหนึ่ง มาแล้ว เช้านี้ ได้แค่นี้นะครับผม นี่บ่ายๆ ทางด้านโน้นน่ะ ยังเงียบกริบอยู่นะ จะพาไปดูครับ อุณหภูมิในโรงเรือนตอนเช้าก็ 26 นะครับ องศาละ ความชื้น 99 เดี๋ยวเราไปตัดแต่งโคนเห็ดแล้วก็ใส่ถุงนะครับผม ชั่งกิโล เช้านี้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาไปชั่งกิโลกัน นี่ก็เป็นเห็ดที่เราเก็บได้เมื่อกี้นะครับผม เอาเข้ามาในบ้านแล้วก็เอามาตัดไอ้พวก ตัดเอาแค่ครับ เป็นขี้เลื่อยเอาออกครับผม ตัดออกแล้วก็ใส่ถุง แพ็คใส่ถุง ชั่งถุงละครึ่งโลนะครับผม เอาไว้ขายนะครับ สรุปเช้านี้ได้ 1 โลกับอีก 2 ขีดนะครับผม ถุงเล็กนี้ก็เอาไว้รวมตอนบ่ายนะครับ